สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะพามาชมตู้ฮอนโหลดนะครับ สองคูณสอง สิบห้า นิ้วครับ ตู้ทำเองครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับบ้านๆทำไว้ใช้เองครับ พอดูได้นะครับมีข้างในครับ ก็จะประมาณนี้ ขนาด ลึก ลึกหกสิบเซน ความยาวยาว เมตรสิบเซน ความสูง อยู่ที่ สี่สิบสามเซนครับ เป็นตู้ฮอนโหลด พาพี่น้องมาชมหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว นี่ครับก็ประมาณนี้พอดูได้ ไม่สวยเท่าไหร่ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็พอดูได้อยู่ครับ เหลือแต่แกงครับ ยังไม่มีตังค์ซื้ออยู่ครับ ตะแกรงมาแบบนี้ไปก่อน พอได้ออกงานครับ เข้าพรรษา อืม ประมาณนี้ ทำเองก็ พอได้อยู่ครับ สวยๆเลย แจ่มๆ สวัสดีครับ